สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับ หลังจากที่ทำ แบบฝึกหัดนะครับใน หัวข้อที่ 52 มาแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าใครทำเสร็จแล้วได้ เลิกนะครับ เริ่มเรียนหัวข้อที่ 53 ได้เลยนะครับ ตอนนี้ ขออนุญาตเช็คสัญญาณไลฟ์ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เลยนะครับสามารถเข้าไปดูไลฟ์ของครูได้เลยนะครับที่ ช่อง YouTube นะครับของครูกดเข้าไปที่ ลิงก์เก่าๆนะครับในหัวข้อเดิมก่อนแล้วก็ สามารถเลือกที่จะดูนะครับตัวทั้งตัวเก่าและตัวใหม่ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ53 Phoning and texting. Phoning Phone Phone ก็โทรศัพท์ใช่ไหมครับ Phoning Phoning โทรศัพท์ And text Text คืออะไรครับ text ข้อความ นะฮะ ข้อความ and texting การส่งข้อความ นะครับ texting การส่งข้อความ Starting a phone conversation. Starting a phone conversation เริ่มยังไงครับ เริ่มสนทนาทางโทรศัพท์นะ เริ่มสนทนา Conversation สนทนา ครับตอนนี้นะครับในหัวข้อ A starting a conversation เริ่มการสนทนาทางโทรศัพท์นะครับ The call on the left นะครับ on the left ก็คือฝั่งด้านนี้นะฮะ The left is between two friends, Joe and Lily. Joe, Lily. When British people answer the phone เมื่อชาวอังกฤษเนี่ยตอบโทรศัพท์นะครับ at home, answer the phone at home, they usually just say hello นะครับกล่าวนะครับตอบโทรศัพท์พูด hello. The call on the right, on the right ก็คือด้านนี้นะครับอันแรกเมื่อกี้นี้ at home นะครับ at home ก็คืออยู่ที่ไหนอยู่บ้านอันนี้นะครับ at home อยู่บ้าน ส่วนด้านนี้ the call on the right ด้านนี้นะครับ is a more formal business call. Formal ทางการนะครับเป็นทางการก็คือสำหรับคนที่ไม่รู้จักกัน more formal นะครับเป็นทางการยิ่งขึ้นขึ้นไปอีกนะครับสำหรับ business call. Business call คือการโทรในอะไรครับในเชิงธุรกิจนะฮะในเชิงธุรกิจเดี๋ยวเรามาดูนะครับด้านซ้ายมือก่อน Joe กับ Lily. Joe: Hello, is that Joe? Is that Joe? Is that Joe? Yeah. Hi, it's Lily. Hi, it's Lily. นี่คือการเปิดบทสนทนา Is that นั่นใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่ โจใช่ไหม Yeah, it's Lily. โจตอบใช่ แล้วก็ Lily ตอบ Hi, it's Lily. ต่อมานะครับ มาดูฝั่งขวามือนะครับ ซึ่งเป็นการสนทนาเชิงอะไรนะฮะจำได้ไหมที่เป็นทางการยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นยังไงนะครับเป็นทางการยิ่งขึ้นแล้วก็ในเชิงธุรกิจหรือกิจธุระก็ตามนะครับธุรกิจกับกิจธุระนี่ต่างกันนะธุรกิจก็คือทำมาหากินนะฮะส่วนกิจธุระนี่ก็คือธุระใดๆนะฮะอาจจะไปทำธุระส่วนตัวต่างๆนะครับกับติดต่อคนที่เราไม่รู้จักเป็นกิจธุระภาษาอังกฤษใช้คำเดียวกันเลยคือคำว่า business business ก็สะกดอย่างนี้แต่ออกเสียงอย่างนี้นะครับมาดูปากกามา สะกดอย่างนี้ business นะฮะ ออกเสียงยังไง ออกเสียง อย่างนี้สองพยางค์หนึ่งและสองนะครับ คำศัพท์ receptionist receptionist แปลว่า receptionist reception reception แปลว่าพนักงานฝ่ายต้อนรับ receptionist คือพนักงานฝ่ายต้อนรับนะ receptionist receptionist แล้วก็คนที่มาโทรมาคือ Paul Sharp Good morning, Shelfon Electronics. Oh, could I speak to ตัวนี้ที่อยู่ในตัวหนาเนี่ยโบเนี่ยนะครับ Could I speak to Jane Gordon, please? ครับ แปลว่าขอเรียนสายขอสาย เราจะใช้คำว่า could I speak to could I speak to ครับตามด้วยชื่อคน Jane Gordon ขอเรียนสาย Jane Gordon ด้วยครับ please. Could I speak to Jane Gordon, please? Receptionist นะครับ ใช้คำถามถามว่า Yes, who's calling, please? Yes, who's calling, please? Who's calling? ใครกำลังคุยสาย ใครกำลังคุยสายอยู่นะครับ ต่อไปแนะนำตัวเอง My name is นะครับ แบบเป็นทางการ My name is my name is ชื่อของฉัน Paul Sharp อันนี้บอกว่ามาจากบริษัทอะไร from Bexel Plastic อันนี้มันจะเป็นชื่อบริษัทนะครับ หรือชื่อหน่วยงาน หรือชื่อบ้านแล้วแต่นะครับ from receptionist กล่าว Right, Mr. Sharp, I'm putting you through. I'm putting you through ก็มีความหมายว่าฉันกำลังโอนสายให้คุณครับถ้าจะการโอนสายหาคนที่เขาต้องการคุย เราใช้สำนวนว่า I'm putting you through นะครับ หรือมีความหมายเดียวกันแล้วก็ใช้ได้ด้วยก็คือ I'm connecting you I'm connecting you อย่างนี้ pause ไปนะครับขาดสัญญาณขาดหายไปนะครับในระหว่างที่ต่อสายนะฮะตืดตืดตืดไป จากนั้นก็นะครับจอห์นกอร์ดอนซึ่งเขาต้องการคุยด้วยเนี่ยนะครับก็คือเจนกอร์ดอนนะครับรับสาย Hello Hello Sharp พอ Sharp ได้ยินก็ Miss Gordon คุณกอร์ดอนไหมครับ กอร์ดอนตอบ speaking speaking แปลว่า speaking ก็หมายความว่าใช่ครับกำลังคุยอยู่ครับคุยอยู่ครับ speaking เป็นสัญญาณนะครับบอกว่าฉันกำลังพูดอยู่โอเคนะครับ mistake mistake ที่จะในการคุยโทรศัพท์เนี่ยจะไม่เหมือนการคุยตัวต่อตัวนะสำนวนที่เขาใช้นะ Is that Joe นะครับ Is that Joe นะเพราะว่าเราอยู่ระยะไกลใช่ไหมไม่ถามว่า Are you Joe Is it Joe ใช่ Is that Joe And we say is Lily นะครับไม่ใช่ I am Lily นะครับหรือ here is Lily แต่ is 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 ในการรับสายโทรศัพท์และแนะนำตัวเองโอเค Next problems on the phone problems on the phone คำศัพท์นะครับ I try to ring you ring เป็น verb เป็น verb นะครับเป็น verb เป็นคำกริยาแปลว่าอะไรคำนี้มาจากเสียงนะฮะมาจากเสียงเวลาเราภาษาไทยใช่ไหมภาษาไทยเอาว่ากริ้งกลางฉันกริ้งกลางหาเธอกริ้งกลางก็คือเสียงโทรศัพท์ก็หมายความว่าฉันโทรหาเธออันนี้ก็เหมือนกันนะครับเสียงโทรศัพท์ในภาษาอังกฤษมันจะดังเขาจะได้ยินมัน ring ring คำว่า ring ก็คือฉัน ring หาเธอก็คือฉันโทรหาเธอ I try to ring you this morning ฉันพยายาม try พยายาม to ring you this morning ก็คือ phone you นั่นเองฉันโทรหาเธอนะ but แต่ I think you were on the phone you were on the phone ติดสายกับคนอื่นอยู่หรือใช้โทรศัพท์อยู่ I think you were on the phone to your mother ต่อไป I think I dial นะครับ dial คือการกดหมายเลขในความหมายนี้ก็คือโทรศัพท์กดหมายเลข I think I dial the wrong number. Dial the wrong number แปลว่าโทรผิด กดผิดโทรผิด I think I dialed the wrong number this morning. I got a very angry person on the phone นะครับโทรไปติดคนที่เขากำลังโทรไปผิดเขาก็โมโหมากเลย Next, I gave her a ring. I gave her a ring this morning. หมายความว่าโทรหานะครับไม่ได้หมายความว่ามอบแหวนให้นะฮะต้องระวังให้ดีความหมายอาจจะเพี้ยนไปนะครับตามบริบท I gave her a ring this morning, but I couldn't get through. Couldn't get through แปลว่าติดต่อ I couldn't get through. The line was engaged. The line was engaged. ติดสายหรือสายยุ่งติดพันกับสายอื่นอยู่ต่างๆเหล่านี้ engaged สุดท้ายนะครับคนสุดท้าย I left a message. I left a message. ฉันฝากข้อความเอาไว้ I left a message on Dan's answer phone. Answer phone เครื่องตอบรับโทรศัพท์ As he was out. As he was out เพราะเขาออกไปข้างนอก เพราะเขาไม่อยู่ ตรงข้ามกับ out ก็คือ in นะครับ in. But he never phoned me back. Phone back แปลว่าโทรกลับ phone back. So I don't know if he got my message. ไม่แน่ใจเลยว่าเขาได้รับข้อความหรือเปล่า โอเคนะครับ ตอนนี้ C phone numbers. Phone numbers การออกเสียง การออกเสียง phone numbers question กับ answer question อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ answer อยู่ฝั่งนี้เราลองมาออกเสียงนะครับว่าภาษาอังกฤษอ่านหมายเลขโทรศัพท์อย่างไร What's your home phone number? Home phone number นะครับ ใช้อีกคำหนึ่งว่า landline อาจจะเป็น landline phone number ได้นะครับ สายแลนนั่นเองนะเคยได้ยินอยู่ใช่ไหมสายแลนแต่ตัวนี้ไม่มีแล้วนะ What's your home phone number? 603884. What's your mobile number? หมายเลขโทรศัพท์มือถือ What's your mobile number? 07723259369 นักศึกษาสามารถพูด double ได้นะครับ ถ้าตัวเลขต่อกันอย่างนี้นะครับ 07723259369. What's the emergency number for the police, fire or ambulance? Emergency number แปลว่าเบอร์ฉุกเฉินนะครับแปลว่าเบอร์ฉุกเฉิน For the police สำหรับฉุกเฉินสำหรับใครสำหรับสถานีตำรวจ Fire or ambulance ของไทยนะครับ 191 191 โรงพยาบาลของเราคืออะไร 1669 ใช่ไหม169 พูดว่ายังไงครับ 1669 หรือ 1669 นี่ภาษาอังกฤษสามารถพูดนะครับตัวเลขแบบเรียงเลยคือ 999 หรือ triple nine triple Triple แปลว่าเบิ้ลสามเบิ้ลสาม What's the dialing code? Dialing code for the UK when you are phoning from Hungary? Dialing code คือรหัสประเทศนะครับ for the UK ประเทศอังกฤษนะครับ from Hungary 0044 0044 ก็ได้นะฮะประเทศไทยนะครับ dialing code สำหรับประเทศไทยคือ +66 นะ +66. Mobile phone and texting การใช้โทรศัพท์มือถือและ การส่งข้อความนะครับ ที่เราชอบเรียกว่าเรา message กันเนี่ยนะครับ inbox อะไรต่างๆก็ตามนะครับภาษาอังกฤษนะครับส่งข้อความหากันใน Messenger Facebook หรืออะไรต่างๆ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า text text นะ แปลว่าส่งข้อความ Many people use their mobile mostly or mainly for texting นะครับปัจจุบันนี้เราใช้ข้อความส่งข้อความมากมากกว่านะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เราส่งข้อความมากกว่า ที่เราใช้โทรออก Do you text your friends or family all the time? Do you text your friends and family all the time? คุณส่งข้อความหาเพื่อนและ ครอบครัวบ่อยแค่ไหน คุณส่งบ่อยใช่ไหมครับ แน่นอนนะครับอาจารย์ก็บ่อยนะครับ ส่วนมากแม้กระทั่งคุยกันเองในกลุ่มห้องเราเองเราก็ใช้การส่งข้อความหากันเป็นหลักใช่ไหมครับเพราะว่ามันสะดวกนะครับ แล้วก็ สามารถฝากข้อความเอาไว้ได้นาน ครับ เรามาดูคำศัพท์ที่มันเกี่ยวข้องกันกับการส่งข้อความแล้วก็การใช้โทรศัพท์มือถือ These are common text abbreviation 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 นะครับถ้าประโยคไหนมันยาว abbreviation abbreviation ให้อ่านควบกันไปเลยนะครับ abbreviation abbreviations ก็จะเห็น เขาจะ สั้นๆเป็นตัวย่อมาประมาณนี้นะครับ นะแปลว่าตัวย่อ ตัวย่อ ภาษาไทยปัจจุบันนี้นะครับ พวกเราเองก็นำมาใช้กันเยอะใช่ไหม ก็จะเห็นบ่อยแหละนะครับ ลองดูนะลองคิดตามก็แล้วกันนะครับเวลาเราใช้ พิมพ์อะไรไปเสร็จปุ๊บพอพิมพ์จบประโยคปั๊บ หลายคนชอบ ใส่อะไรใส่คอหอสอตอเข้าไป อันนี้ลองเดาสิครับเขาหมายถึงอะไร หมายถึงความเห็นส่วนตัวนะครับซึ่งคอหอสตอเนี่ยนะครับมันมีในภาษาอังกฤษมาก่อนด้วยนะครับภาษาอังกฤษเขาใช้อันนี้มานะครับคือ IMO IMO in my opinion in my opinion นะครับ แต่หลังๆมานี้ชอบใช้ใน ตัวย่อเป็นคำหยาบคายนะครับขออนุญาตไม่ยกตัวอย่างก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูของฝรั่งกันนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ASAP ASAP ถ้ามันอ่านเป็นคำได้ ถ้ามันอ่านออกเสียงได้นะครับให้อ่านออกเสียงได้นะครับถ้ามันอ่านออกเสียงไม่ได้ให้อ่านเป็น ตัวย่อเป็นทีละอักษรเช่น A S A P แต่อันนี้มันอ่านได้เพราะว่า A S A P มันออกเสียงว่า ASAP ASAP ออกว่า as soon as possible ย่อมาจาก เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ASAP หรือ ASAP boyfriend มา B และ B กับ F อันนี้เดาง่ายเลยนะครับ girlfriend G กับ F อันนี้ B B มาจากตัวนี้ นะครับ B มาจากตัวนี้ส่วน เลข 4 มาจากไหน เลข 4 มาจาก four four แปลว่าเลข 4 before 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 ก่อน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ออกเสียงว่า two today นะครับอันนี้ก็เลข 2 ก็ออกเสียงว่า two today การใช้ ตัวเลขแทน ใน การใช้ตัวย่อนะครับภาษาไทยเองนะครับนักศึกษาจะเห็น 5 5 5อันนี้เมื่อภาษาไทยคนไทยเห็นก็ออกเสียง5 5 5และก็5ไปอีกเรื่อยๆเพราะว่าตลกมาก แบบนี้ นะครับเราเรียกว่าใช้เสียงนะครับ ใช้เสียงของตัวเลขนะครับ แต่ฝรั่งถ้ายังไม่รู้จักภาษาไทยเขาจะไม่เข้าใจนะครับเขาจะไม่เข้าใจ เช่นเดียวกันกับภาษาสเปนนะครับถ้านักศึกษาเคยเห็น ถ้าคนสเปนกด ตัว อย่างเงี้ยนะครับ เราอาจจะคิดว่ามันอ่านว่าจ้าจ้าจ้าหรือเปล่านะครับจริงๆไม่ใช่นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยของ ภาษาเขาเนี่ยมันเท่ากับ ตัวนี้ในภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นมันก็คือ555เหมือนกันนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ต่อไป tomorrow tomorrow อันเดียวกันเลยนะครับ tomorrow อันนี้ก็อ่านเป็น tomorrow นะครับไม่ได้อ่านว่า to m o r o นะครับอ่านว่า tomorrow เลยเพราะว่าออกเสียงได้ อันนี้ก็ why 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 นะทำไมอะไรยังไง why แล้วก็ PLS please please พิมพ์นี้แต่ออกเสียงว่า please ไปเลย อันนี้ออกเสียง C ก็คือตัว C C U C U ครับอันนี้อ่านพูดถึงแล้ว FYI FYI เมื่อเรา ต้องการที่จะพูดลอยๆขึ้นมานะฮะบอกเพื่อนบางสิ่งบางอย่างนะครับเราลงท้ายด้วย FYI ไปเลย วันนี้มีเรียน 10 โมงแล้วก็ใส่อะไรครับ ใส่ FYI ประมาณความหมายก็คือบอกให้รู้นะครับ บอกให้รู้ you อย่างนี้นะครับ thanks นี้ thanks thx thanks แล้วก็นี่นะมาจากไหน laugh out loud นี่นะครับตัว L จาก laugh ตัว O มาจาก out แล้วก็ loud บางคนบอกว่า อันนี้เป็นรูปปากตอนหัวเราะหรือเปล่านะฮะอาจจะก็เดาง่ายเลยนะครับเดาง่ายว่าถ้าเป็นรูปนี้ก็คือเขากำลังหัวเราะนี่เป็นหัวเราะภาษาอังกฤษนะ ซึ่งภาษาไทยตรงกับภาษาไทยคือ555แล้วก็ภาษาสเปนก็คือ555ตรงนี้ ฝรั่งจะเขียนอย่างนี้นะครับเมื่อเราต้องการที่จะ หัวเราะเพื่อนตลกเพื่อนเวลา เน้นใน Facebook ก็สามารถใช้ LOL นะครับหรือตอนที่ส่งข้อความหากันก็ได้นะครับพูดไปหัวเราะไปก็เติม LOL ลงไปแล้วก็ รูปตัว X นี้นะครับเป็นตัวย่อของคำว่า kiss แปลว่าจูบ มายังไงทีนี้ หลายคนคงพอเดาได้ใช่ไหม นี่คือหน้าคนใช่ไหมนี่คือหน้าคนนี่คือปากนะครับ คือปากนะครับคือปากหน้ามาเป็น นี่ก็คือ ริมฝีปากและนี่ริมฝีปากนั่นเองนะครับก็คือกำลังจุ๊บกันนั่นเอง โอเคนะครับ ก็ คำศัพท์หมดแล้วนะครับใน part ของพันคำศัพท์นะครับเดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาเรียนเรื่องบทสนทนากันตอนนี้ มาทำแบบฝึกหัดเรื่องคำศัพท์ต่างๆก่อนนะครับเรียนรู้คำศัพท์ไปก่อน โอเค Do your exercise on page อะไรครับ 113 นะครับ113 เมื่อทำแบบฝึกหัดนี้เสร็จแล้วนะครับให้นักศึกษาส่งแบบฝึกหัดนี้ในเวลา 12 นาฬิกาตรงนะครับเวลา 12 นาฬิกาตรงห้ามเกินนี้ นะครับก็จะส่งใน อะไรครับส่งในอีเมลใช่ไหม wislut number wislut7@gmail.com งานเก่าด้วยนะใครยังไม่ส่งงานเก่างานเก่ามีคนส่งมาหลายคนแล้ว นะครับอาจารย์ก็ หลังจากสอนคลิปนี้เสร็จอาจารย์ก็จะไปนั่งตรวจตัวงานที่พวกเราส่งมาให้ นะครับ บางคนพิมพ์มาเรียบร้อยนั่นก็คือดีมากนะครับส่วนคนที่ไม่พิมพ์แต่ปริ้นแล้วไปนั่งเขียนเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมานั่นก็อาจารย์ก็โอเคเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาไม่ต้องกังวลรูปแบบการส่งงาน ขอให้ส่งนะครับขอให้ส่ง โอเคครับก็ลาไปก่อนนะครับกับคลิปนี้นะครับโอเคสวัสดี ครับโอเคเข้ามาเรียนด้วยนะ